ดีใจสมมุติได้ก็เอเอาแต่กูได้ไหมนี่กูบอกว่าขี่รถไปเอง
แม่เบิ้งบอกคี
นี่นะคะ ตัวนี้จะเอาไปพร้อมเอาขึ้นรถไปผสมพันธุ์นะคะ ตัวนี้นะ
แม่ไปกินได้บ้าน พี่เอเดี๋ยวหนูปัดให้หนู
ไหนนกแก้วหนูไปดูนกแก้วหนูดิ
ขึ้นรถไปผสมนะคะขึ้นง่ายนะ
คือเลี้ยงไง หมู หลายๆท่าน
อย่าไรยังกูลูกเขาไข่
เนี่ย รู้งานด้วยนะ เออ เจ้าคือเลี้ยงสลาดแท้ เออ รู้งานด้วยนะ เดินขึ้นไปกระโดดขึ้นเองเลยนะคะ เออ ตัวใหญ่งามมากนะ
ไม่ก็ตัวหนึ่ง ถ้าเปลี่ยนวาง ยึดตัวมือ
เขาผสมพันธุ์ไม่ใช่ได้น้อยนะคะแต่ละวันนะ
กันเฮาบ่โหเฮาโหเป็นมือคือมือมันก็จะคือซุ่มเนาะ
แต่ละวันนะคะ ได้ไม่ใช่น้อยนะ เดือนหนึ่งตกหลายแสนนะ นี่นะคะ พร้อมผสมนะคะพร้อมผสมหล่อมาก
หล่อมากว่ามึงแม่นบ่ตัวหล่อมากนี่
หล่อมาก หล่อมากนะ
ก็ท่านเหนือบอก
เม็ดมันคือโต
อยู่นี่ก็ตัวนึงแล้วต้น
ตัวนั้นนะมันเก่าอยู่สงสัยมัน
อยากซื้อ
เป็นมันนั่นจากเซิง เนี่ย ใหญ่ยาวมากนะคะ ตัวนี้เนาะ สะออน
ตัวนี้ ฟาร์มใหญ่เขามาให้200,000เขาจะเอาไป
ว่า
เลยบ่ให้เขา
โอ้เอาไว้ศพโลดตา
เพราะว่า ตัวนี้มันเป็นพอคอกมาแต่เริ่มต้นแล้ว
เพิ่นพาได้กินได้อยากย้ายเป็นเริ่มตัวเริ่มต้น
เออ
อันนี้ตัวเริ่มต้นมัน
นี่นะคะ ทุกคนใหญ่ขนาดนี้เลยเด้ดูหนอกคนติละ
เสื่องจะได้2,000 โตแล้วเด้
ปันอุด โอ้2,000 โต มันเกินคุ้มแล้วตัวตาเนี่ยตา
อยู่ขึ้นก็เจอเธอละพัด
เนี่ย
น้ำมันนี่ก็มีแต่เงิน มันแล้วซื้อ เป็นคนหาเงิน
มีตัวแรกนะคะ มีตัวแรกแล้วก็เพิ่มมาอีกหลายๆตัวเนาะ เจ้าของฟาร์มนะคะ เจ้าของฟาร์ม
ตัว ปูมันเขาขอไปอุบลแล้ว
เออ
ตัวนั้นที่ไหว้ไงถึงกว่านี้
มันมีโอกาสขึ้นน่ะนะบ่ไหวเลยเพราะมันอันนี้ขึ้นมาตัวใดเขาก็อวยแล้วก็จะอันนี้แล้ว
เขาขอไปเฮ็ดพอฟังก็เลยปล่อยเขา
ปกติน่ะ คนอื่นเขาบ่ค่อยเลี้ยงตัวผู้เนาะตาเนาะ
แม่นนี่คือเพิ่นฮู้ไงนี่เพิ่น
มันเขาสู่บ่ได้
นี่นะคะ
ฮู้เพิ่นเฮ็ดหม่องเอาแล้วก็คือจะเฮา
แต่ว่า
ภานุวัฒน์ฟาร์มนะคะติดต่อได้นะติดต่อสมได้นะคะ
ไปเลี้ยงเฮ็ดบ่ได้เนี่ยมันก็ขี้โคตรมันเฮ็ดบ่แถวบ้านโน่นได้ตายถิ่มน่ะแต่เนี่ยมันว่าอยากเสื่องนี่นั่นเราไปก้มสิเอาเพื่อ
แต่ว่าม้วนนี่มันเสี่ยงหมด มั่วอยู่นี่
อืม
เอาหยามันก็ขึ้น
เอาไปง่ายมาง่าย
เออ
หูคว่ำเสื่องแล้วก็ขึ้นรถ
ขึ้นโคตรว่าง่ายๆว่าเรามัดไว้ทั้งนอกที่ ล่ะ มันนี่เราน่ะสิไปเอาหญ้าเออเอาหญ้าให้
ลงรถกับเขาคอก
อืม
มัน
แต่ว่างัวเจ้าของบ่ดื้อ
โอ้งาน
เบียดเออก็จะแบบนี้แหละว่ามันคุ้น
กินหญ้า นิสัยดีเชื่องว่าทุกตัว
วันนี้เราก็ไปเฮ็ดหญ้าจังซี่จังซี่ว่า
เชื่องทุกตัวนิสัยดีนะ
โคม คนล้มลงมันก็เหยียบอย่างนี้มันก็เข้าใจว่าหมาว่าหยังมันก็เดือเดือไปเลยนะ
เขามาเห็นเขาก็อยากได้
เออเขามาเห็นเขาก็อยากได้เขาสิเอาเนาะบ่เอานะบ่ขายนะ
เฮาก็ลุกบ่ทันนั่นแหละแม่นบ่ล่ะ ที่ว่าอีหยังงัวเฮาอยู่คอกตัวนึงนั่นถ้ารถก็
เนี่ย
เขาก็ปล่อยไป
เป็นสัตว์
โหงานคัก
หลายตัวแล้วล่ะ เอา
อันนี้เราไม่ได้เขาไม่ได้ขังไม่ได้อะไรนะคะไปผสมเนาะผสม เอาไปผสมนะคะเอาตัวไปผสมนะไม่ผสมเทียมนะ
แม่มันไปมันอันตราย
โอ้ยหล่อมากนะ
อยากไปเข้า
มันเฮ็ดได้
สะออนเนาะ
อยากไปทางใหม่
ตอนแรกเขามีตัวเดียวเขาบอกจากตัวเมื่อกี้นะจากตัวเมื่อกี้แล้วขยายพันธุ์มานะ
มันลำบากได้คนนั้นบ่ บ่ถามว่ามักบ่มักอยู่แต่ว่าที่เฮาเป็นผู้หญิง
มันออกจากเขามันก็ไปดีน้ำเขาก็มี
มันสิยากอยู่มันยาก
ไปน้ำเขาก็บ่เฮ็ด
อืม
พวกมันอยากเป็นเจ้าของ
หยัง ก็ดีคือกันกับอยู่นี่ แต่ว่าอยู่นี่มันอยู่โดนมันอยากไปมันก็
มันหาหม่องอวยมัน
ก็อยากอวยใส่คน
ลา
แม่ได้บ่
รับผสมฮอดจังหวัดใดแน่นี่
โอ้รับผสมในจังหวัด
ในจังหวัดแม่นบ่โอ้นี่
ครับ
ต่างจังหวัดไม่ไปโอ้ยต่างจังหวัดไปก็บ่เชื่อเลยเชื่อตัวไปเลย
เจ้าของฟาร์มเพิ่นเด้อจ้ะเจ้าของฟาร์มเพิ่น ถามเพิ่นว่าผสมได้ใกล้ๆเอาแค่ในจังหวัดเด้อจ้ะ
นี่ล่ะ อำเภอกันทล่ม
นี่ที่ว่า
กันทลมศรีสะเกษประมาณนี้เนาะ
กันทรลัก
เจ้าของควายตัวละส่งมาให้นี่ควายเรามีแต่แบบนี้หมดแต่นางใจบุญนะ
กันทรลักศรีเกษนี่ละ ยังส้มน้อย
นี่มีจักโตนี่ทั้งพันทั้งบัวพันนี่
20
ป้าดจะคือหาหญ่ายมันไหว
มันบ่ได้กินหลายนะครับ
โอ้
งัวกินบ่หลายคือควายใหญ่
พูดกับพูดบักใหญ่เลยสวมหัว
พูดดิ
อุ้ยนกแก้วก็มี เออ
มาดูฟาร์มใหญ่เขานะคะฟาร์มใหญ่นะ อันนี้เลี้ยงผสมไว้ผสมโดยเฉพาะเนาะ
มีแต่วัวตัวผู้
มีแต่วัวตัวผู้นะคะวัวพันธุ์นะคะ วันหนึ่งผสมน้ำเชื้อนะคะต้องเขาไล่ขึ้นรถแล้วก็ไปผสมนะคะ
ไป ควายตัวใหญ่ก็เห็นอยู่หน้าข่อยควายพี่เนี่ยเล่น
ดูสิ
TikTok เจอกัน
บ่
มันแม่ลูกเลยนะ แต่ว่าพันเอกดีกว่า คนดีกว่าพันเอก
ก็เลยก็จะใส่เป็นผู้เรียน
มันจะไปดู
ได้คือ
ส่งให้เลยเองแต่ว่าที่ไม่เห็นจ้ะ โอ้ยเสียค่ารถอัน4,000
เสียค่าเราก็จะเสียเด้อมือนึงก็จะเสียได้กว่าอย่าง
ฟาร์มใหญ่นะคะฟาร์มนี้ออกคอกแล้วเนาะ
พัฒนาเลย
ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มที่เอาไปผสมนะคะ เขาจะขี่ไปผสมละแวกนี้
เขาที่ให้อีกก็นึงนี่บ่หาหลักเขาอย่างกล้วยเขาผมว่า แม่โตเหนือมาจะคิดว่าจะให้มาอีกแล้ว 3,000
เรากำลังจะเดินไปดูควายดูวัวเนาะอยู่ตามทุ่งนานะคะ
แต่ว่าใหญ่กว่า บอกกับบ้านที่ว่า
มีแต่ตัวใหญ่ๆนะมีตัวงามๆนะทุกคน
เซมอย่าไปใกล้ลวดหนามนะ
เอมอย่าไปใกล้ลวดน้ำมานี่ลูกมานี่ เบิ่งทีละพี่น้องควายงัวมีแต่ตัวใหญ่ๆนะนี่ทายไก่นะ
โอ้ยอย่างไปนั่นมัน
มาเอมาเอ็ม
แต่ว่าเบิ่งที่ละส่งงัวมันมาธรรมดาได้ยาย
เออ งัวบามันบ่ใหญ่มันคือจังใหญ่แท้ คน แม่ไม้กับลูกพันเอกด้วยนั่นย่างแค่นั้น เป็นแม่ลูกกัน <laughs> หักกัน
นี่เหรอบ้านตะเคียน
มักงัวมักควายคือกันเนาะเพิ่นเลยหักกันนะ
ยายนี่เหรอบ้านตะเคียน
นี่แหละบ้านตะขีดลูก น้าแนนโทรมา มาดูวัวก่อนนะแนน
ยาย คนนั้นน่ะขอพัน
ว่า โอ้ยเขาก็ตัวใหญ่กว่าพันเอกหลายเนาะ นี่มะม่วงนะคะมะม่วงกำลังจะได้กินลูกนะไฟหมดนะ
เขาเริ่มต้นมาจากตอนนั้นเลยอันนี้
เออ
งัวควายโอ้
พอได้เงินมาเขาก็มองเห็นช่องทางวัวควายเนาะ
ย โอ้ยต้นอาหารต้นละไม้
รอดนะลูกรอดอย่าไปจับนะอย่าไปจับนะรอดนะ
เด็กกินแดง ต่อไปต่อไป
รอดนะลูก รอดรั้วนะคะรอดรั้ว ลีลีเข้าสาร ยายเก้งเตรียมถีบอยู่
ฉันบอกไปหัวด้วยฉันติดถ่ายอยู่มีค่าเนี่ย
ยายเก้งเตรียมถีบอยู่ข้างหลังนะ
ไป
นู่นเหรอ ตัวใหญ่อยู่นู่นนะคะอยู่ไกลๆนะที่เป็นผสม ตรงนี้ก็อันนี้ก็ผสมนะคะของเขามีแต่ตัวผู้นะ ตัวผู้นะ แต่ตัวใหญ่มากนะเขาไว้ผสมโดยเฉพาะนะฟาร์มนี้ ดอกหญ้านะคะดอกหญ้าดอกผักบุ้ง นี่ตัวเล็กนะคะตัวเล็ก นู่น ชี้ไปนู่นของเขาหมดนะคะ20 ตัว เจ้ากระจูงย่างขามไปนี่ก็ได้บ่นี่ โอ้ยเอ็กเอ็กเอ็มเอ็มพูดนะว่าหน่อยแลนมา ดีดดังดังดีดดังดังหาวหลาย
เอ๊ะ
หาวหลายหาวหลาย
ที่เขา
เออ มันมีทั้งสีขาวสีแดงนะโอ้บางแดงเป็นตาหัก
จะจับ
อันนี้จะขวบ
อันนี้กำลัง7 เดือนครับ
อ๋อ7 เดือนโอ้
7 เดือน8 เดือน
มีแต่ตัวงามๆ
ระวังรวดเด้อ
บ่มีไฟแล้ว
ป้าดมีแต่ตัวงามๆพี่น้อง ฟาร์มนี่งามอีหลีเด้อพี่น้องเด้อบ้านน้องตะเคียนเด้อ
อยากจับ
ฟาร์มบ้านหนองตะเคียนของเจ๊หมายนะ ซื้อฟาร์มอย่างนอล่ะ อนุวัฒน์ พานุวัฒน์ฟาร์ม พานุวัฒน์ฟาร์มนะคะศรีสะเกษนะคะ เออมากระเบิงไว้ขอเพิ่นขอเพิ่น พูดตัวพุ่นเนาะเสียไปผสมนะผสมควายพันเอกนะคะ มาติดต่อไปผสมนะคะก็จะเอาไปผสมเนาะ เขาขึ้นรถไปผสมนะคะบ้านอยู่ติดกันนี่แหละแต่ว่าขึ้นรถ ง่ายสะดวกสบาย มาดูพ่อพันธุ์นะคะนี่เรามาดูพ่อพันธุ์ เก้งไม่รอดเก้งรออยู่นู่น
แล้วก็มาเก็บไว้ทำไม
ดอกหญ้าตัวใหญ่ตัวใหญ่สวยนะคะตัวใหญ่สวยนะ อันนี้ดอกหญ้า โอ้นะคะผักบุ้งสวยๆ
นี่ค่ะแล้วไปใส่หัวกันค่ะยาย
จ้า ไหนใส่หูหรือยัง ดอกไม้ทัดหูนะคะ
แต่ว่าพวกหนูไม่ชอบ
นี่คือพ่อพันธุ์นะคะอวบอันเต่งตึงนะ โอ้
เอาไปดูได้คนละน้องจะพ่อเพิ่งจะแรก
ตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่มากนะ
โอ้คน ดอกสีแดง
ต้องเซ็นเซอร์ฮอทดอกนะ โอ้ตัวใหญ่ด้วยพี่น้อง
นี่คือยกเพชรครับ
หยกเพชร หยกเพชรนะ นายหยกเพชรนะ ฟาร์มยังก่อนละ
ครับ
ภานุวัฒน์ฟาร์มนะคะตำบลจานนะคะตำบลจานนะ บ้านหนองตะเคียนตำบลจานเด้อจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ภานุวัฒน์ฟาร์มนะ แถวนี้ก็ผสมตัวนี้แล้วเนาะ ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่มาก ตัวนี้แหละที่จะไปผสมให้น้องอีกเนาะ เย็นนี้ให้เขาไปงานต่อนะคะไปงานต่อก่อน ไปเรา
ตอนแรกมันพูดออกมันเกิดกินมันดมกันกับแม่
มันดมกันกับตัวแม่มันดมกันนะ
เมื่อมันออกว่า
ตอนแรกผมเมื่อเอาไปเอามามันเริ่มมีมันเริ่มไหล
เออ
มันได้กินเนาะมันได้กินว่าสิต้อง
จากสันงาน
ผสมพันธุ์
ไม่ดู เรากลับไป
อู้สีดำดี
สวยนะคะสวยนะตัวนี้นะ
น่าจะโดนไป
แถวนี้ส่วนมากจะผสมนี่นะคะเขาไล่ขึ้นรถเขา ทำง่ายเนาะ
ดีกว่าจูงไปจูงไปมัน
จูงไปแล้วก็ขึ้นเลยขึ้นรถไปเลย
มันมึงก็จะไปนอนนั่งแน่นอนเดี๋ยวมันจะเอาของแต่บางวันนะน่ารักอ่ะ
มาดูฟาร์มใหญ่เขานะคะ
แต่ไม่ปกติ
คิดฮอดแต่บักกระโดงของเพิ่นหลายโตนะเพิ่นบ่พอใส่
มั่วหน่อย
20 กว่าโตวัวน้อยก็กำลังน่ารักนะ
ตัวละ12,000
ตัวละ12,000ตัวนิดเดียว10 ใบเทานะคะ2ใบแดง
แต่งาน แล้วพ่อยายเอ็มเฮา เอ็มถอย
เอมระวังเด้อ น้องเอมวิ่ง <laughs> มาหายายแล้ว ตัวนี้ มีทั้งวัวขาวนะคะวัวขาว นี่สระน้ำที่เขาให้ควายลงเนาะ ขยันนะคะขยันและรวยนะบ้านเรานะ แล้วเขาเป็นผู้ชายเนาะเขา มีแรงจับนะคะมีแรงจับมีแรงจูงเนาะ เวลาควายดื้อวัวดื้อเขาก็มีแรงเอานะ อีหลาน้อยมันสิได้บ่ล่ะมันคือตัวน้อย ตัวนี้ตัวใหญ่นะตัวใหญ่ที่ควายเรามันจะ สบายนะคะถ้าวัวมันในนี่แล้ว ถ้าควายหรือวัว พร้อมที่จะผสมฟาร์มนี้ไปผสมได้เลยนะคะทุกคน ฟาร์มนี้ตัวใหญ่มากนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกแชร์นะคะ ภานุวัฒน์ฟาร์มจังหวัด ศรีสะเกษนะคะ
ฟาร์มไม่ใหญ่หรอกแต่ว่าวัวมันไม่ใหญ่
ก็ถือว่าฟาร์มใหญ่แถวบ้านเราเลยยายฟาร์มหมายถึงว่าฟาร์มไอ้ที่ว่าผสมน่ะนะ ที่เอาผสมนะ ตัวใหญ่สวยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะขอจบไลค์ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะคะ จาก วี ชาเนล นะคะ วี ชาเนล ติดต่อแถวนี้ละแวกนี้ติดต่อได้นะคะติดต่อจะผสมได้นะคะที่ฟาร์ม ภานุวัฒน์นะคะ เดี๋ยวเราจะ ขอไอ้นี่เขาไว้เนาะเราจะลงไว้นะ ดูก่อนว่าเขาจะว่ายังไงเนาะแต่เขาต้องการให้นี่อยู่นะขอเขาถ่ายแล้วนะคะขออนุญาตถ่ายแล้วเนี่ย เรียบร้อยนะ น่ะตัวนั้นมันเกาแสดงว่ามันไอ้นี่แน่เลย แสดงว่าเขาเป็นสัตว์แน่เลยนะ แน่แน่แน่
ยายออกมานี่ไหมล่ะยาย
ได้